นี่คือผลลัพธ์ของการลองดีกับพระเส้าหลิน ชายหนุ่มคนหนึ่งทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาคว้าศีรษะของพระนักสู้เส้าหลินแบบไม่ให้เกียรติ ทันใดนั้นพระเส้าหลินจึงตอบกลับด้วยลูกเตะเข้าไปที่กลางหลัง ชายหนุ่มกลับโกรธจัด และตะโกนท้าทายว่าพรุ่งนี้ข้าจะขยี้แกให้เละ พระรูปนั้นชื่อว่า เอ้อหัว นักรบเส้าหลินแท้ผู้ฝึกวรยุทธ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคือหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความคึกคะนอง เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นทั้งคู่ได้ใส่กันอย่างดุเดือด ชายหนุ่มยังคงใช้ท่าทางยั่วเย้า แถมยังเล่นสกปรก เพียงไม่กี่อึดใจเขาก็โดนหมัดชุดใหญ่ของพระเส้าหลิน เมื่อรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ เขาก็เริ่มละเมิดกติกา เขาได้เริ่มไล่เตะใส่พระเส้าหลิน เมื่อพระเส้าหลินเห็นชายหนุ่มละเมิดกติกา เขาก็ทำเช่นกัน พระเส้าหลินได้ไล่เตะกลับเช่นกัน สนามต่อสู้กลายเป็นความวุ่นวาย กรรมการต้องรีบเข้ามาห้ามก่อนที่จะยกเลิกการชกในที่สุด